ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกมดาบพิฆาตอสูรกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ขอแก้มือหน่อยนะครับ คลิปที่แล้วสุ่มกาชาไปเละตุ้มเป๊ะ เละทั้งคลิป เละทั้งดวงสุ่มกาชานะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่ ก็ผมได้ไปฟาร์มมาตัวผมก็ มีเยอะกว่าเดิมนิดหนึ่งละ ผมก็ใช้เนซึโกะด้วยเนซึโกะนี่ มีฮิวด้วย ผมไม่รู้ว่าตัว เอส เอส อาร์ ตัวไหนมันมีฮิวมั่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันฮิวหมู่ผมก็เอามาใช้ โอเคเดี๋ยว ผมขอรับอะไรทั้งหมดทุกอย่างก่อนนะครับ โอเค นี่เราอินครบสามวัน ปั๊บ แล้วก็ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว ยี่สิบสอง อืม แล้วก็โอเคที่ร้านค้า อีกพันเพชรไป แปด ตอนนี้สามสิบตัวแล้ว โอเค สามสิบตัว มีอะไรอีกไหม เช็คอิน ปั๊บ ปั๊บ สามสิบตัว มันยังไม่พอนะ มันมีอีกนะที่ที่จำได้ โอเคนี่ สี่สิบตัว อะไรพวกนี้ สี่สิบตัวนี้น่าจะ ใช้ได้ โอเค มีทั้งหมด สี่สิบตัว ขอแก้มือนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้แล้ว ใกล้ถึงสองร้อยครั้งแล้ว ไอ้นี่มัน มันไม่แน่ใจว่ามันเป็นชิ้นส่วน เอส เอส อาร์ มันต่างกับอันนี้ยังไง คือมันเป็นไอ้นี่ เอส เอส อาร์ ธรรมดา นี่ เอส เอส อาร์ แบบตัวแบบหายากอะไรแบบนี้ หรือว่ามันเป็นการสุ่ม มันก็สุ่ม มันไม่ใช่เลือกไง อีกเกมหนึ่งมันคือการเลือกนะครับ แต่อันนี้มันคือการสุ่ม แต่ไม่รู้มันสุ่มแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวพอถึงสองร้อยทีเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกที ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็โอเค แล้วจะ แล้วจะกดออกทำไมอะ เข้าไป อ่า ตอนนี้เราก็สุ่มไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งแล้วนะครับ โอเคมา ปึ๊บ ดู สุ่มไปแล้วครั้งแรก มันไม่มีการรีรอกดยกลงยกเลิก กดตกลงอะไรมาถึงปุ๊บมาเรียบร้อยครับ เอส อาร์ ครับ ผมต้องการ เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวซ้ำๆเพื่อมาอัพดาวเพิ่มนะครับ เอามาอัพ เพื่อให้มันเป็นขั้นถัดไปครับ มันต้องใช้ตัวเดียวกันในการนับนะ โอเค ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ มา ขอหน่อย โอ้โห แม้แต่ เอส อาร์ ก็ไม่เห็นหน้านะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย สี่สิบตัว การแก้มือ การแก้มือนี่คืออะไรกัน มา เอาเต็มอีกแก อ่ะ โอเค กลับมาอีกรอบเลย สุ่มทีย่อยที สุ่มทีย่อยที หัว หัวจะปวดจังหวะนี้ เฮ้ย โอเค เอส อาร์ ได้แล้วจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้โห เอส อาร์ เฮ้ย มันเรทต่ำขนาดนั้นเลย สี่สิบตัว สักตัว อีกรอบ เต็ม โอเค มาแล้ว จังหวะนี้ มาแล้ว มาแล้ว ไป สิบทีสุดท้าย ขอ เอส อาร์ ดีๆ สักตัว โอ้ เอส อาร์ ตัวเดิมๆอีกแล้ว โอ้ ตายแล้ว ร้อยเจ็ดสิบสี่ที เกลือจังงั้นร้อย ผลประกอบการทั้งหมดของผมก็ ไอดีนี้มันจะไปต่อได้ไหมเนี่ย เอส อาร์ ที่ผมได้มาทั้งหมดจากการสุ่มไปร้อยเจ็ดสิบกว่าทีนะครับ มีไอตัวนี้หนึ่งตัว อันนี้ ไอนี่ สอง สาม อันนี้สี่ตัว ไอตัวนี้ได้แจกหนึ่งตัวแล้วสุ่มได้ตัวหนึ่ง ทั้งหมดสี่ตัว ถ้าไม่นับจากการันตีนะครับ ถ้าไม่นับจากการันตีที่มันได้นี่หนึ่งร้อยครั้ง ก็ผมเท่ากับผมได้ เอส อาร์ แค่สามตัวใน ในร้อยเจ็ดสิบสี่สุ่ม ชิบหาย เกลือจังวะ โอ้ อะไรครับเนี่ย ท้อกับไอดีนี้จัง อืม ดูอะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปครับจังหวะนี้ โอเค นะ ไอ้นี่คือภารกิจผู้เล่นใหม่นะครับ เก็บไปให้หมดครับ ภารกิจผู้เล่นใหม่พวกนี้ เก็บเก็บเก็บไป ของชั้นดีครับพวกนี้ เงินทั้งนั้นที่เก็บเก็บมานี่ รับรับรับไป อืม ท้อใจยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวผม ลองเล่นไปต่อสักพัก ถ้ามันยังไม่ได้ตัว เอส อาร์ เพิ่มเยอะกว่านี้อีกสักหน่อยผมก็อาจจะต้อง เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวยังมีอีกสิบตัว อ่า อ่า มา มา ยังมีอีกสิบตัวสุ่มนะครับ โอเค ขอหน่อย ขอหน่อย จะสองร้อยทีแล้วเนี่ย นี่ได้ เอส อาร์ แค่สามตัวเลย โอเคมา ปึ๊บ เต็ม โอเคมา สิบที ไป ปึ๊บ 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 อะไรก็ได้ที่ได้ เอส อาร์ อะไรก็ได้ ไม่เอาตัวซ้ำเลยก็ได้นะเลย โอ้ เอส เกลือ ความเกลือนี่มันคืออะไรกัน ร้อยแปดสิบสี่ที เอส อาร์ สามตัว หัวจะปวด เกาหัวยิกยิกกันจังหวะนี้ครับ โอเค เก็บไปสองร้อย เรามาสุ่ม เรามาสุ่มไอเศษนี่กันดีกว่า เผื่อจะได้ เอส อาร์ ออก ได้ เอส อาร์ ว่ะ ไม่เป็นไร เอส อาร์ ก็ยังดี โอเค หลังจากนี้ก็เพชรนี่เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจ โอเค ว่ามันจะเอาไปทำอะไรดีมั่ง มันก็เอาไปซื้อเพชร เอ้ย มันเอาไปซื้อตั๋วสุ่มได้แหละ แต่ว่าถ้าสุ่ม สุ่มแบบนี้โดยตรง สองพันสอง เนี่ยมันไม่คุ้ม อุ้ย เกือบกดแล้ว เกือบกดแล้ว ถ้าไปสุ่มโดยตรงมันไม่คุ้มนะครับ เราเอาไปซื้อจากแบบพวกแบบเนี้ย ร้านค้า อีเวนต์ อะไรพวกนี้ มันจะแบบไหนพวกอีเวนต์ในพวก อ่า ไอ้รถไฟอะไรแบบนี้ นี่ครับไอ้ด่านรถไฟอะไรแบบนี้ มันจะมีแมว แมวกวัก อันนี้ไม่มี มันจะมีแมวกวักมาให้เราซื้อของครับ ถ้าเรากดเข้าไปในแมวกวัก มันจะมีสุ่มของมาให้เราซื้อนะครับ บางทีก็จะเป็นตั๋วสิบใบพันเพชรอะไรแบบนี้ คุ้มครับตรงนี้ โอเคผมก็จะเก็บเพชรรอต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นภารกิจพวกนี้ ส่วนด่านธรรมดาตอนนี้ผมก็อยู่ด่านที่ สิบเอ็ดทับสามสิบ เล่นไม่ผ่านแล้วครับ ไม่ใช่อะไร โอเค โอเคก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ พอถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ดินพันที่หมายเลย โอเคก็ขอบคุณครับ